ครั้งใดที่ประชาธิปไตยออกดอกออกผลเริ่มจะงดงามก็จะมีคนตัดตอนมันไปทุกครั้งทำให้มันไม่สามารถเติบโตเบ่งบานยั่งยืนและปักหลักฐานที่มั่นคงลงในสังคมไทยได้ที่ผ่านมาพวกเขาสามารถฉุดรั้งสังคมไทยไม่ให้เดินไปข้างหน้าได้การผลิตซ้ำค่านิยมและวาทกรรมถ้าการศึกษาคุณยังบ่มเพาะถึงการสนับสนุนวัฒนธรรมอำนาจนิยมการบ่มเพาะให้คนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ของสังคมไม่ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของตัวเองคุณก็จะเสียคนไปอีกหนึ่งเจเนอเรชันเลยต้องสู้กันต่อไปครับ ผมคิดว่ามันก็เราก็เห็นนะฮะคงเป็นการพัฒนาประชาธิปไตยที่ลุ่มๆดอนๆประชาธิปไตยของประเทศไทยมันดูมีความหวังมากหลังจากสองสี่เจ็ดห้าจนถึงสองสี่เก้าศูนย์แต่ภายหลังจากสองสี่เก้าศูนย์จนถึงปีสองพันห้าร้อยการเมืองไทยก็แบ่งออกเป็นหลายฝักหลายฝ่ายนะครับมีกลุ่มที่สนับสนุนอุดมการณ์สองสี่เจ็ดห้านะครับแล้วก็มีกลุ่มของคุณผินเผ่าก็คือกลุ่มซอยราชครูนะครับแล้วก็มีกลุ่มของคุณสฤษดิ์นะครับก็คือกลุ่มสีเสาเทเวศใช่ไหมฮะก็มีกลุ่มของจอมพลปด้วยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพลังสองสี่เก้าศูนย์จนถึงสองห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยมันก็มีสามกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่ามีตอนนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสของกษัตริย์นิยมก็เริ่มกลับมาก็เริ่มกลับมาหลังจากปีสองสี่เก้าศูนย์นะครับหลังจากปีสองพันห้าร้อยก็เป็นช่วงที่ทางกลุ่มของคุณสฤษดิ์ควบคุมอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ควบคุมอำนาจมาอย่างยาวนานจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบหก หลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบหก ประชาธิปไตยก็เบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนะครับกระแสฝ่ายซ้ายเริ่มเข้าสู่ประเทศไทยกระแสสังคมนิยมแนวคิดสังคมนิยมเข้าสู่ประเทศไทยจนทำให้ต้องมีการตัดนะครับในปีในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับจากปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากนั้นก็เป็นการขึ้นมาของพลเอกเปรมเนาะเปรมก็มาอยู่ยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หรืออะไรประมาณนี้สามสิบหรือสามสิบเอ็ดผมจำไม่ได้นะครับหลังจากนั้นก็มาถึงยุคของคุณชาติชายนะครับกว่าจะมีการเลือกตั้งที่เป็นปกติอีกครั้งก็ อยู่ในกลางทศวรรษที่ที่สองห้าสามศูนย์ใช่ไหมครับพอหลังจากทศวรรษที่สองห้าสามศูนย์ก็เกิดพฤษภาธมิฬขึ้นอีกเอ่อซึ่งนำมาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วก็มีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยสี่สิบเพียงแค่เก้าปีทั้งนั้นเองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็เกิดรัฐประหารอีกนะฮะแล้วก็ยังเป็นอย่างที่เรารู้กันหลังจากเกิดรัฐประหารเกิดเสื้อเหลืองเสื้อแดงจนมาถึงรัฐประหารปีห้าเจ็ดนะครับจนถึงวันนี้ความขัดแย้งก็ยังดำรงอยู่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราประวัติศาสตร์เก้าสิบปีอย่างย่อมันก็ประมาณนี้คุณก็จะเห็นว่าครั้งใดที่ประชาธิปไตยออกดอกออกผลเริ่มจะงดงามก็จะมีคนตัดตอนมันไปทุกครั้งทำให้มันไม่สามารถเติบโตเบ่งบานยั่งยืนและปักหลักฐานที่มั่นคงลงในสังคมไทยได้ต้องสู้กันต่อไปครับ ประชาธิปไตยเวลาเราพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ยมันพูดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ถูกไหมครับเราลองมาคิดกันการที่คนสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ยมันมีทางเป็นไปได้ไหมที่คนในสังคม ทุกคนจะเห็นตรงกันทุกเรื่องไปในทิศทางเดียวกันเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมที่คนหกสิบเจ็ดล้านคนจะเห็นด้วยกับ การเปิดเสรีกัญชาทั้งหมดคนหกสิบเจ็ดล้านคนจะเห็นด้วยกับการจัดสรรงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาทไปในแบบเดียวกันเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นสังคมในอุดมคติของเราก็คือคนทุกคนในสังคมเห็นด้วย ตรงกันหมดในทุกเรื่องนั่นคืออุดมคติแต่เมื่อมันเป็นอุดมคติไม่ได้สังคมมันเป็นอุดมคติไม่ได้มันมันมันไม่มีทางที่จะคนหกสิบเจ็ดล้านคนเห็นตรงกันในทุกเรื่อง อย่าว่าแต่ทุกเรื่องเลยเอาเรื่องเดียวกันก็พอก็ไม่มีทางเป็นไปได้แล้วถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่ใกล้เคียงกับอุดมคติคือคนทุกคนเห็นด้วยกัน ไปในทิศทางเดียวมากที่สุดก็คือเสียงข้างมากเสียงข้างมากมันใกล้เคียงกับอุดมคติมากที่สุดแล้วเราอยู่ด้วยกันในสังคมต้องถามว่าพวกเราจ่ายภาษีคุณคิดว่าใครเหมาะสมที่จะมาตัดสินใจว่าเราจะเอาภาษีไปทำอะไรจะเอาภาษีของเราไปเพิ่มข้าราชการหรือเปล่าจะเอาภาษีของเราไปลงทุนในโรงเรียนหรือเอาไปลงทุนในโรงพยาบาลหรือเอาไปเกณฑ์ทหารเพิ่มหรือไปตั้งงบทหารเกณฑ์เพิ่ม หรือจะเอาเงินของเราไปซื้อเรือดำน้ำหรือจะเอาเงินของเราไปทำระบบชลประทาน อำนาจที่จะตัดสินใจอยู่ที่ใครคำถามในระบบที่คุณเชื่อว่าอำนาจเป็นของประชาชนประชาชนเลือกตัวแทนของพวกเขาไปใช้อำนาจนี้ในการจัดสรรงบประมาณดังนั้นเนี่ยเวลาเราดังนั้นคำถามว่าทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่ให้อำนาจมาอยู่ในมือของประชาชนและประชาชนเลือกตัวแทนของตัวเองผ่านกลไกเสียงข้างมากการลงคะแนนในระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนเท่ากันมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมันย่อมทำให้มีฝ่ายเสียผลประโยชน์นะครับไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นเรื่องอำนาจทางการเมืองไม่ว่าผลประโยชน์นั้นจะเป็นเรื่องอำนาจทางเศรษฐกิจมันมีคนเสียประโยชน์ครับ และผมคิดว่ากลุ่มคนที่เสียประโยชน์นั่นเองที่เป็นแรงต่อต้านเป็นแรงผลักดันเป็นกลไกที่ทำให้ประชาธิปไตยของประเทศไทยไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ คือต้องบอกว่าจะว่านานก็นานนะแต่จะว่าแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวนะผมยกตัวอย่างฝรั่งเศสเวลาเราบอกว่าปฏิวัติฝรั่งเศสหนึ่งเจ็ดแปดเก้า หนึ่งเจ็ดแปดเก้ามันจบไหมไม่จบนะปฏิวัติปฏิวัติฝรั่งเศสมันยังใช้เวลานานมากกว่านั้นอีกเป็นร้อยปีกว่าที่มันจะสถาปนาความเชื่ออะไรได้นะครับสิทธิมนุษยชนระดับโลกที่เรารู้จักกันเนี่ยเพิ่งสถาปนาในโลกนี้มันฆ่าล้างกันเกิดสงครามโลกขึ้นสองครั้งกว่าจะสถาปนาหลักสิทธิมนุษยชนขึ้นได้นี่มันหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่เก้าเองมั้ง United Nations Declaration of Human Rights นะครับหนึ่งเก้าสี่เก้าอเมริกาผ่านสงครามมาสองครั้งนะครับผ่านสงครามกลางเมืองมาสองครั้งกว่าที่จะสร้างประชาธิปไตยให้มันปักหลักสมบูรณ์ได้หนึ่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ มั้ง Declaration of Independence ประกาศว่าอเมริกาเป็นอิสระเป็นประเทศเป็นรัฐมีอธิปไตยเป็นของตัวเองใช่ไหมครับแล้วร้อยปีหลังจากนั้นเป็น American Civil War เพื่อต่อสู้เพื่อการเลิกทาสใช่ไหมฮะจากต่อสู้เพื่อการเลิกทาสก็ยังไม่จบนะครับผู้หญิงและคนผิวสีจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในอเมริกาก็ใช้เวลามาอีกร้อยปีหลังจากนั้นเก้าสิบปีจะว่าเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้านะครับญี่ปุ่นเองเนี่ยผ่านสองครั้งนะครับเหตุการณ์ที่สำคัญปฏิวัติเมจิเมจิเนี่ยแปลว่าการปฏิวัตินำไปสู่ความสว่างไสวญี่ปุ่นผ่านสงครามเมจิแล้วก็ผ่านสงครามโลกครั้งที่สองผ่านสองครั้งเหตุการณ์ใหญ่ๆในประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นญี่ปุ่นแบบที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ใช้เวลาเป็นเป็นร้อยปีเท่านั้นกว่าจะสร้างค่านิยมบ่มเพาะค่านิยมคนเท่ากันบ่มเพาะค่านิยมเรื่องอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนให้มันหยั่งรากลึกในสังคมไทยได้ทีนี้ก็ต้องบอกว่านานไหมผมยกตัวอย่างหนึ่งอย่างที่สำคัญมากคือการบ่มเพาะค่านิยมต่างๆเหล่านี้ลงไปในสังคมไทยซึ่งทำผ่านที่ผ่านมาทำผ่านการศึกษาถ้าตราบใดที่การศึกษายังไปไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยคุณก็จะเสียไปอีกหนึ่งเจเนอเรชันเลยยกตัวอย่างถ้าการศึกษาคุณยังบ่มเพาะถึงการสนับสนุนวัฒนธรรมอำนาจนิยมการบ่มเพาะให้คนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ของสังคมนะครับไม่ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของตัวเองคุณก็จะเสียคนไปอีกหนึ่งเจเนอเรชันเลยยกตัวอย่างนะฮะ เราก็หวังเป็นอย่างนี้นั่นคือก็คือเหตุผลที่ผมมาตั้งพรรคอนาคตใหม่นะฮะคือเราไม่ต้องการผ่านอะไรใหญ่ๆแล้วเราไม่ต้องการพฤษภาสามห้าอีกครั้งเราไม่ต้องการเอ่อสิบสี่ตุลาอีกครั้งนึกออกไหมฮะเราคิดว่ามันเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยได้โดยกลไกรัฐสภาซึ่งมันเป็นกลไกที่สันติที่สุดและเหตุผลที่ตั้งพรรคการเมืองมาก็เพราะเหตุการณ์ก็เพราะความเชื่อแบบนี้ว่ามันยังมีความหวังอยู่มันยังมีความเป็นไปได้อยู่สร้างประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยโดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันอีกโดยกระทำผ่านกลไกรัฐสภานั่นคือเจตจำนงของผมนั่นคือเจตจำนงของปิยบุตรแสงกนกกุลที่ร่วมกันสร้างพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่แรกนะครับรวมถึงวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ชัยธวัฒน์ตุลาธนพวกเขาก็ยังยืนอยู่ในเส้นทางนี้ความมุ่งหวังว่าจะสร้างเส้นทางที่นำประเทศไทยไปสู่ประชาธิปไตยได้โดยไม่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อกันโดยไม่ต้องมีเหตุการณ์ใหญ่ๆทำผ่านกลไกรัฐสภานี่แหละครับ รณรงค์ไปครับอย่างเช่นที่เรารณรงค์เรื่องปลดล็อกท้องถิ่นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าใครเข้าใจโครงสร้างการปกครองของประเทศไทยก็จะรู้ว่าการปลดล็อกท้องถิ่นการระเบิดพลังการผลิตครั้งใหญ่ของสังคมไทยถ้าทำสำเร็จประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและจะเป็นการสร้างประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในระดับชุมชนในระดับเมืองและประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในระดับท้องถิ่นนี้เองจะเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในระดับชาติดังนั้นถ้าใครเข้าใจสิ่งที่พวกเราพยายามทำอยู่ก็จะรู้ว่าการปลดล็อกท้องถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญต่ออนาคตของประเทศไทยจริงๆทั้งเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งเรื่องการสร้างงานให้กับประชาชนทั้งเรื่องการดูแลคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น น้ำประปาสวนสาธารณะบาทศูนย์เด็กเล็กระบบชลประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอยู่ในอำนาจของท้องถิ่นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ่มเพาะประชาธิปไตยให้มันเข้มแข็งตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นซึ่งมันจะไปควบคู่กันกับความเข้มแข็งของประชาธิปไตยในระดับชาติถ้าใครเข้าใจสิ่งที่เราทำจะรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งยวดของอนาคตของประเทศ ที่ผ่านมาพวกเขาสามารถฉุดรั้งสังคมไทยไม่ให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างได้อย่างการผลิตซ้ำค่านิยมและวาทกรรมเขาเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกเขาไม่สามารถใช้กำลังดิบๆได้ในประเทศไทยประเทศไทยติดต่อค้าขายกับโลกมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับโลกจนต้องสมาทานค่านิยมของโลกเรื่องสันติภาพเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องประชาธิปไตยเข้ามาพอคุณค้าขายกับโลกเยอะขนาดนี้สมาทานความคิดความอ่านของโลกเข้ามาขนาดนี้การใช้อำนาจดิบๆกดทับประชาชนจึงทำไม่ได้เหมือนในอดีตคุณไม่สามารถเอาปืนไปเข็นฆ่าประชาชนได้ไม่สามารถจับประชาชนเข้าคุกโดยไม่ผ่านกระบวนการศาลได้มันไม่เหมือนอดีตดังนั้นโลกมันเปลี่ยนไปสิ่งที่เขาทำเพื่อฉุดรั้งสังคมไทยไว้ไม่ให้เดินไปข้างหน้าต่อต้านการเคลื่อนไหวของกาลเวลาก็คือการใช้การปลูกฝังเรื่องค่านิยมจารีตค่านิยมเรื่องอำนาจนิยมค่านิยมเรื่องการ โอนอ่อนต่อผู้มีอำนาจทำให้ประชาชนไม่ตระหนักถึงพลังของตัวเองไม่ตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพที่ตนเองมีผมคิดว่า point นี้คือ point ที่สำคัญนั่นคือกลไกที่เขาควบคุมสังคมและเขาควบคุมสังคมแบบนี้ได้สร้างค่านิยมแบบนั้นได้เพราะที่ผ่านมามันไม่มีเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียการมีเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณไม่สามารถปิดกั้นการรู้ของประชาชนได้อีกคุณไม่สามารถปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนได้อีกจากเดิมข้อมูลข่าวสารมีจำกัดมากนะครับคุณมีแค่หนังสือเรียนคุณมีทีวีก็มีห้าช่องสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดเพิ่งมีหลังสี่สิบถึงจะมีไทย พี บี เอส ขึ้นมาวิทยุทุกคลื่นควบคุมโดยกองทัพทั้งหมดใช่ไหมครับคลื่นวิทยุเป็นของกองทัพนะครับสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ดเนี่ยช่องสามช่องเจ็ดสัมปทานให้เอกชนโดยกองทัพถูกไหมฮะช่องห้าเป็นของกองทัพช่องเก้าเป็นของรัฐช่องสิบเอ็ดก็ของรัฐคุณจะหาข่าวสารที่ไหนนะครับนึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าช่องทางในการเข้าถึงความรู้ข้อมูลข่าวสารในอดีตที่ผ่านมามันถูกจำกัดมันทำให้เขาฉุดรั้งประเทศไทยให้ยืนอยู่กับที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวไปตามกระแสทางความคิดได้วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้เราเห็นคือผมผมยกตัวอย่างเนี่ยฟ้าเดียวกัน สำนักพิมพ์ที่ผมมีส่วนร่วมในการก่อตั้งขึ้นมาในช่วงแรกนะครับฟ้าเดียวกันขายดีมากที่สุดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี่นะแล้วคนที่มาซื้อหนังสือของฟ้าเดียวกันก็คือคนรุ่นใหม่ครับตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายนักศึกษามหาลัยเนี่ยเข้ามาซื้อหนังสือพิมพ์ของหนังสือของฟ้าเดียวกันเต็มไปหมดเลยมันแสดงให้เห็นอะไรมันแสดงให้เห็นว่าคนมันตระหนักรู้ทางการเมืองคนมีส่วนร่วมในการเมืองสูงมากคุณไม่สามารถที่จะไล่ลบข้อมูลข่าวสารที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตได้หมดคุณไม่สามารถปิดกั้นคนในการแสดงความคิดเห็นในอินเทอร์เน็ตได้หมดกระแสมันกำลังเปลี่ยนไปผมคิดว่านี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ การควบคุมความคิดของประชาชนที่เคยใช้ได้ผลมาหลายสิบปี ใช้ไม่ได้ผลในอนาคต